เคล็ดลับยื่นภาษีครึ่งปีแบบมั่นใจไร้กังวลกับสูตรชนะภาษีครึ่งปี เผลอแป๊บเดียวก็เข้าสู่กลางปีกันแล้ว หลายๆธุรกิจคงกำลังเตรียมตัวเพื่อยื่นภาษีครึ่งปีกันอยู่ คุณรู้หรือไม่มีผู้ประกอบการจำนวนไม่น้อยที่มีความกังวลในเรื่องของการคำนวณภาษีกลางปีผิด กลัวโดนค่าปรับ แต่หลังจากนี้ไม่ต้องกังวลไปค่ะพลอยมีเคล็ดลับมาบอกในไลฟ์สูตรชนะภาษีครึ่งปี ค่าปรับไม่มีถ้าคุณยื่นภาษีถูก คอร์สเรียนสำหรับผู้ประกอบการและนักบัญชีแบบเข้มข้น 2 ชั่วโมงเต็ม สามารถใช้ได้จริง สัมมนาออนไลน์นี้เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้ประกอบการที่ประกอบธุรกิจทุกประเภทที่ต้องการยื่นภาษีครึ่งปีแบบถูกต้องไร้กังวล และผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการยื่นภาษีครึ่งปี เช่นไม่รู้กำหนดการในการยื่นภาษีครึ่งปี จนทำให้โดนค่าปรับยื่นล่าช้า ไม่ได้วางแผนในเรื่องของเอกสาร มีข้อมูลที่ไม่เพียงพอ ยื่นภาษีผิดพลาดบ่อยครั้ง ไม่ทราบกระบวนการวิธีคิด วิธีคำนวณในการยื่นภาษีครึ่งปี ไม่เคยวางแผนในการยื่นภาษีครึ่งปีมาก่อนเลย และไม่รู้ว่าไม่ยื่นภาษีครึ่งปีแล้วต้องมีค่าปรับ5 เหตุผลค่ะที่คุณไม่ควรพลาดไลฟ์สัมมนานี้ ข้อแรกค่ะ คุณจะสามารถวางแผนการดำเนินงานในเรื่องของการดำเนินธุรกิจครึ่งปีแรกได้อย่างครบถ้วน ข้อที่ 2 ค่ะ คุณจะสามารถจัดเตรียมวางแผนเอกสารในเรื่องของรายได้ค่าใช้จ่ายได้อย่างรวดเร็ว ข้อ 3 จะช่วยในการลดข้อผิดพลาดในเรื่องของการยื่นภาษี ลดความเสี่ยงในการโดนค่าปรับแล้วก็เงินเพิ่มข้อ 4 ค่ะ คุณจะเข้าใจกระบวนการยื่นภาษีครึ่งปีได้อย่างครบถ้วน คุณจะสามารถยื่นภาษีได้ด้วยตนเอง หรือคอยช่วยนักบัญชีได้ เข้าใจการวางแผนภาษีครึ่งปี และวางแผนในเรื่องของการประหยัดภาษีแบบถูกวิธีได้ สัมมนานี้จัดขึ้นวันที่ 5 สิงหาคม 2567 นี้ เวลา 1 ทุ่มตรงจนถึง 3 ทุ่ม พิเศษสุดลุ้นรับคูปองส่วนลดและคูปองปรึกษาฟรี มูลค่ากว่า 10,000 บาท พร้อมเอกสารประกอบการเรียนแบบฟอร์มประกอบการทำธุรกิจ จากปกติมูลค่า 3,990 บาท รับสิทธิ์เข้าเรียนฟรี เพียงแค่ลงทะเบียนเรียนตอนนี้ คลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย หรือทักหาทีมงานได้ที่เพจ Way Solution หรือโทร 0984494246 ได้เลยค่ะ เรื่องบัญชีภาษีมั่นใจ Way Solution